ค่ะคุณปทุมจากสุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ว่าปรือละป้า
ว่าเจอใครหัวใจให้น้อย
ไข่อะไรนะ
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจป้าโปหัวใจวายหมาซึ่งไม่อยู่ที่เอาไปค่ายไหนแค่นี้มันโทษแรงอะค่ะ
หัวใจหัวกระชายใช่ไหม
กระชาย
ค่ะหัวกระจายนั่นแหละ
เรียกหัวชาย ไม่มีหัวยิงนะมีแต่หัวชายนะ
ค่ะแล้วยุสุราษฎร์ก็เรียกหัวใจแล้วถ้ายุกรุงเทพก็ได้เรียก
คุณป้าปทุมปลูกเองเหรอ
เออหัวใจ
หัวกระจาย
จ้า
<laughs> อยู่อำเภออะไรอันนี้
เยี่ยมพอบุญทิน
อยู่ปุ่นพินนะน้ำไม่ท่วมมั้ย
ตัวเมื่อแหละ แต่ว่าไม่แรงเกิน
ไม่แรงปลูกหัวชายกี่รายอะ
ถ้าเป็นร้ายไม่คนเรารักเป็นงานก้นในรถยนต์นั้นซึ่งมันช่วยกัน
โอ้ปลูกในล้อรถยนต์
เรา
ปลูกในล้อปลูกหัวกระชายในล้อรถนะเป็นวงวงใช่ไหม
อ๋อปรับ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะพูดในรถค่ะ
อืม แล้วปลูกเนี่ยหัวชายนี้ใช้เวลากี่เดือนอ่ะถึงได้ผลผลิตนะ
4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนได้ท่อนนะ
ค่ะ
พอมันลงหัวเสร็จเรียบร้อยปั๊บไอตอนมันจะเที่ยวตายใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ในข้างบ้านพี่จะปลูกไว้เหมือนกันนะพอ
อืม ค่ะ
เรารดน้ำทุกวันเฮ้ยทำไมมันตายใช่แล้วเขาบอกมันโตแล้วขุดได้แล้วไม่ต้องรดน้ำแล้วโอ้
อ๋อ อืมถึงเวลาเขาแล้ว <laughs> ค่ะ
เออแล้วมีกี่กิโลอะของป้าน่ะ
โอ้มีเป็นร้อย
เป็นร้อย
อืมปลูกเยอะ
เอาอย่างนี้นะที่นี่
รถไปข้าง
คนสุราษฎร์บ้านเราไม่เคยกินนะวัวชายนะกินแต่วัวถือวัวข้าวัวเทียมอะวัวชายใกล้ไหนอะ
อืม
ใกล้ไหนอะป้า
หัวใจนั่นน่ะป้าเห็นว่าก็ว่าเอาทำยาทำได้ถึงวันนะตัวว่าคุณท่านน้อมเลย เอาป
เออบ้าน
อืม
ติดต่อได้ไหม
เราไม่เคยกินนะวัวชายนะป้านะบ้านเราไม่ค่อยกินนะใช่ไหมก็กินวัวข้าเนาะ
ค่ะ
อืแต่ว่าถ้าคนภาคกลางคนภาคอื่นนี่เขากินวัวชายไปทำ
ค่ะ
อะไรนะผัดเผ็ดปลาดุกนะ
อืม ค่ะแล้วก็
อ่า
ประกอบ
ทำน้ำยา
จ้า
อาหาร
ขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำยาขนมจีน เอาพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีอยู่แถวผุนพินชัยยาฐานะ แถวเมืองสุราษฎร์นะถ้าต้องการวัวกระชายนะติดต่อปาปทุมเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไรครับปา
อืม
085
ครับ
473
ครับ
5628
5628นะค่ายโลเท่าใดอันเนี้ย
กู โล80เลยคุณน้อง
<laughs> อันนี้กระชายสดเลยนะคะโลละ 80 บาทอืม
โล 80 นะแพงมาทุกเหรอ80นะแพงมาทุกอ่ะ
มันก็ไม่แพงนะก็ค่ากันโล200 300นู่นมันนู่น
โอ้ปลา
มาแค่ว่าที่
อ๋อ
ปัดนี้ปลา
แค่โมโควิดกำลังดังนั้น
ไอ้ตอนนี้มันไม่ดังแล้วเลยปลาปัดนี้ตา
โควิด ตอนนี้โควิดไม่ดังมันโควิดกำลังดังนะก็แค่200นู่นเขาไปต้มเขาไปนั่งกินกันนั่น
ปลาครับ เออใช่ ปลาปันนี้ปลาวิธีการนะปลานะช่องวิธีนะหนึ่งไข่วัวซอสแต่ถ้าใครต้องการเดี๋ยวผมยำเบอร์ให้ซ่องก็คือว่าลองทำเล่ถ้าเอามาปั้นนะเอาไปปั้นแล้วก็ผสมน้ำผึ้งลงไปผสมเติมน้ำมะนาวลงไปสักนิดนะทำเป็นขวดไข่ลองเล่มั้งกันตา
อืม อืม ค่ะ
ไอ้ก็ปั้นกินเองกันตั้งเพน้องคุณน้อง
ไม่แน่นะ อ๋อก็ทำกินเองได้แล้ว
ก็ปั้นนะแค่นี้ก็ปั้นกินก็โปรหน่อยๆแต่ว่าก็โปรก็ปั้นกินกันนั่น นั่นไงหัวจ้างครึ่งโลแต่ซึ่งก็น้ำผึ้งแล้วก็ไอ้น้ำลิตร
<laughs> ป้าว่าขายไม่ได้ก็ทำกินเองกันแล้ว
ค่ะ
ก็ปั้นนะ
อืมก็ส่วนใหญ่ก็ทำกิน
ก็มีชูดนะ
ก็ลองแล่ก็แล่ปลาลองเล่ลองเล่ไม่ลองไม่รู้อะ
เองนะ อ่า ของป้าอาจจะอร่อยก็ได้เป็นสูตรพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
หัวกระชายยายปทุม
เออ
กินแล้วคึกคัก อย่างเงี้ยนะ
เข้าท่านะพี่หนอมอืม
หัวกระชายยายปทุมอยู่พุนพิน
เนี่ยเราได้ออกทีวีแล้วนะเนี่ย
สุราษฎร์ธานีใครสนใจสั่งซื้อได้
ได้ออกทีวีแล้วเนี่ย
โลละ85โลละ 80บาทเบอร์โทรศัพท์
80 จ้า
0854735628หัวกระชายยายปทุมทุ่มทุ่มทุ่ม
อ่า เอาพี่น้องทางอีสานเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจนะคะหัวกระชายนะคะเนาะอืม
เอาไปทำน้ำหัวกระชายขายแล้วไปเดินเนี่ยถือเทินไปขายสถานีรถไฟที่พุนพินสุราษฎร์เนี่ย
เออ
หัวใจใหญ่ตุ้มหัวใจใหญ่ตุ้มเหมือนนั้นนะลองแล่ตา
ไม่ไอ้คุณน้อมยายไปไม่รอดแต่ยายไปไม่ได้ยายเป็นโรคทับเส้น
นะคะ
อายุเท่าไรแล้ววะ
อืม
73
73แล้วนะ
73เอาละผมขายให้เดี๋ยวผมประกาศให้นะถ้าขายหมดเดี๋ยวยายบอกกันว่าหมดแล้วนะ
ค่ะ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 เดี๋ยวช่วยทีคุณน้อมนะ
ครับผมครับผม
ยายนี่ค่ะค่ะช่วยที เป็นโรคทับเส้นเนี่ยก็ตัวยายมาล้างนี่ก็ยังโอ้เจ็บบอกไม่ถูกถึงหมอบอกผ้าไม่ได้แล้วคนอายุมา
อืม
ติดเตียงหัวตะผ้า
กระดูกทับเส้นนะ
อ๋อ
กระดูกทับเส้นนะ
ด้วยวัยด้วยนะคะของคุณยายเนาะ
เอายายสู้ๆยายสู้ๆนะยายนะ
สู้ๆ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ